ในอีกไม่กี่สิบวันข้างหน้า เสียงเรียกชื่อตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สองอาจเปลี่ยนมือจากแม่ทัพกุ้ง ไปสู่คนอีสานใต้คนนี้ครับ สวัสดีครับท่านชม คนที่อาจจะมานั่งตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สองในไม่ช้านี้ หลังพลตรีบุญสินพาดกลาง จะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกแปด พลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์หรือที่หลายคนเรียกกันว่ารองเติง ผู้ซึ่งกำลังถูกยกขึ้นเป็นเต็งหนึ่ง และอาวุโสอันดับหนึ่งในลำดับการเลื่อนตำแหน่งครับ ใครคือรองเติง พลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์เป็นรองแม่ทัพภาคสองปัจจุบัน และรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสอง เป็นศิษย์เตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบหก เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับบุคคลระดับสูงของกองทัพ เช่นผู้บัญชาการทหารบกบางคน และเคยดำรงตำแหน่งสำคัญหลายบทบาท เช่นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ หก และผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี ประสบการณ์ปฏิบัติการในพื้นที่อีสานใต้ทำให้เขารู้ภูมิประเทศและปัญหาเชิงพื้นที่เป็นอย่างดี จุดแข็งที่ทำให้เขาเป็นเต็งหนึ่ง ความคุ้นเคยพื้นที่เติบโตจากอีสานใต้ รู้ปัญหาและความอ่อนไหวของชายแดนเป็นอย่างลึกซึ้ง ประสบการณ์ปฏิบัติการ ผ่านการบริหารและสั่งการในหน่วยรบระดับกองพลและกองกำลังรวมทำให้มีความช่ำชองทั้งในเชิงยุทธและเชิงการบริหารกำลัง เครือข่ายอาวุโส เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารกับบุคคลระดับสูงของกองทัพ จึงมีความคุ้นเคยและความไว้วางใจในหมู่ผู้มีอำนาจ บุคลิกภาพแบบทหารนักรบ นิ่ง สุภาพ พูดน้อย แต่เด็ดขาด ภาพลักษณ์ที่เหมาะสมกับบทบาทผู้บัญชาการภาค ซึ่งต้อง balance ระหว่างความมั่นคงและการเมืองภายใน ตามรายงานมีชื่อแคนดิเดตอย่างเป็นทางการ สาม รายได้แก่ พลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์รองแม่ทัพภาคสอง เต็งหนึ่ง อาวุโสสูงสุด พลตรีนรทิพย์โพยนอก รองแม่ทัพภาคสองอีกคน พลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคสอง รุ่นน้อง แต่มีบทบาทเด่นในสนาม กรณีที่เป็นไปได้ของการจัดวางกำลัง นักวิเคราะห์และผู้สังเกตการณ์ในกองทัพมีสมมติฐานว่า เส้นทางที่เป็นไปได้คือการให้พลตรีวีรยุทธ์ขึ้นเป็นแม่ทัพใหญ่ แม่ทัพภาคสอง ขณะที่พลตรีนรทิพย์หรือพลตรีณัฐอาจได้รับการขยับขึ้นเป็นแม่ทัพน้อย หรือผู้บัญชาการสำคัญในพื้นที่ เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างความนิ่งและความบู๊ แนวคิดคือการจับคู่ผู้นำที่นิ่ง คม กับผู้นำที่บู๊ ห้าว เพื่อให้การบริหารภาคมีทั้งความรัดกุม และความคล่องตัวทางปฏิบัติการ พลตรีวีรยุทธ์มีชุดคุณสมบัติที่ผสานกันอย่างลงตัว ประสบการณ์พื้นที่ ประสบการณ์หน่วยรบ เครือข่ายผู้มีอำนาจ และบุคลิกภาพผู้นำที่นิ่งเด็ดขาด สิ่งเหล่านี้ทำให้เขาเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมในช่วงที่พื้นที่ชายแดน ต้องการความมั่นคงและการบริหารจัดการที่ละเอียดอ่อน แต่การขึ้นสู่ตำแหน่งจริงหรือไม่ ยังขึ้นอยู่กับพลวัตทางการเมืองภายในกองทัพ และการตัดสินใจของผู้เกี่ยวข้องครับ อ่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ จะบอกอนาคตความมั่นคงชายแดนของเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ